เทศบาลนครแม่สอดจัดงานสนทนาผู้ทรงคุณวุฒิและผู้เชี่ยวชาญในหัวข้อการปกครองท้องถิ่นรูปแบบพิเศษนครแม่สอดค่ะ
ดรเทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอดพร้อมนายณัฐนายชินสรนันท์เลขานุการนายกและว่าที่พันตรีไพฑูรย์ปริญญาธรรมกุลผู้อำนวยการกองงานวิชาการและแผนงานจัดงานสนทนาผู้ทรงคุณวุฒิและผู้เชี่ยวชาญในหัวข้อการปกครองท้องถิ่นรูปแบบพิเศษนครแม่สอดที่ห้องเพชรน้ำหนึ่งชั้นห้าสำนักงานเทศบาลนครแม่สอดโดยมีนายสุภพิมิตรเปาริกรองผู้ว่าราชการจังหวัดตากเป็นประธานและมีนายชัยพฤกษ์เชียนทันรักนายอำเภอแม่สอดรองศาสตราจารย์ดรสุรพลสุยพรหมผู้อำนวยการหลักสูตรบัณฑิตศึกษาภาควิชารัฐศาสตร์ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรยุทธนาประณีตเลขานุการหลักสูตรบัณฑิตศึกษาภาควิชารัฐศาสตร์ดรสุชาติตรีรัตน์วัฒนาที่ปรึกษาสภาอุตสาหกรรมจังหวัดตากนายอำนาจนันทหารประธานบรีสคลับภาคเหนือนายแพทย์ธวัชชัยเศรษฐสุพนาผู้อำนวยการโรงพยาบาลแม่สอดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่เข้าร่วมงานในครั้งนี้เนื่องด้วยว่าที่พันตรีไพฑูรย์ปริญญาธรรมกุลนิสิตหลักสูตรปรัชญาดุษฎีบัณฑิตสาขาวิชารัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยได้ทำการศึกษาวิจัยถึงเรื่องการปกครองส่วนท้องถิ่นรูปแบบพิเศษของเทศบาลนครแม่สอดเพื่อเป็นส่วนหนึ่งของการศึกษาตามหลักสูตรดังกล่าวจึงได้ขอรับฟังข้อเสนอชี้แจงทั้งปัญหาข้อเสนอชี้แนะแนวทางจากผู้ทรงคุณวุฒิผู้มีความรู้และเชี่ยวชาญเพื่อนำไปศึกษาวิจัยต่อยอดการปกครองส่วนท้องถิ่นรูปแบบพิเศษของเทศบาลนครแม่สอดต่อไป